จ๊ะเอ๊ะ นี่เลยค่ะ มุมสวรรค์ของน้อง <laughs> กินอิ่มแล้วก็เข้าหลบตรงนี้เลย หลับสบาย ไม่มีใครกวน เนาะ หลับสบายไม่มีใครกวนเลยเนาะ นี่ก็อิ่มจับได้ละ จับได้แล้ว <laughs> ปกติไก่ใหม่ไม่ค่อยให้จับไม่ค่อยให้เล่นนะคะ อ้าวลูกของ <laughs> ตรงน้ำมันรองเท้าจิกไม่ได้ เอา มันจิกไม่ได้ มันกินบ่ได้ <laughs> ไปกินอย่างอื่นไป ไปเข้านอนกันไป ดูแต่ละตัวจะหลับแล้วนะ ใช่ไหม จะหลับกันแล้วใช่ปะ ปรือกันทุกตัวแล้ว สงบนิ่งค่ะเดินเข้าไปหลับแล้วเห็นไหม เหมือนเด็กอะค่ะ กินแล้วก็นอน สายคนอ้อมเยอะ น่าชังเชีย ไปเข้าบ้านเข้าร่ม หนาว <laughs> เอาหลับเลยเฉยเลย โอ้ยตายแล้วคุณแม่ <laughs> ใจ ปรือแล้วนะลูกเนาะ ข้างในเราหลับไหม ข้างนอกหลับแล้วข้างในเป็นยังไงบ้าง กำลังหาที่กัน ตอนนี้ไม่ไหวแล้วไม่หากับใครละ ฉันนอนมันตรงนี้ละ <laughs> เอาละเมอ ลองดูนะคะสังเกตทุกตัวจะปรือกันทุกตัวเลย เดี๋ยวลองซูมให้ดู ลองซูมให้ดูข้างใน ใส่ขนเสร็จก็ปรือหลับ ไอตัวขาวนั้นเรียบร้อยแล้วยัง <laughs> ทำเอาหงอนปกหน้า <laughs> แหมที่แท้ก็หลับ อายอะสิ <laughs> อะโจ เยอะนะอยู่ในเนี้ยดูสิข้างไปข้างใน กี่ตัวน่ะ ทั้งฝูงอะค่ะ <laughs> โอเคค่ะปล่อยให้น้องๆนอนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดการข้าวต่อสวัสดีค่ะ